はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวสกิลของตัวคลาส Techter ที่ได้มีการอัปเดตไปเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2024 กันนะครับซึ่งก็ได้มีการอัปเดตปรับสมดุลตัวคลาส Techter กันไปซึ่งในคลิปนี้จะไม่ได้มาพูดถึงการปรับสมดุลนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงสกิลใหม่ที่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาให้กับคลาส Techter ในครั้งนี้นะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับสกิลใหม่ของคลาส Techter ในครั้งนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สกิลด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากสกิลตัวแรกกับสกิลนี้เลยกับสกิลที่มีชื่อว่า One Quick Element Chain นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่มีผลต่อตัวอาวุธวานเท่านั้นผลของมันก็คือเมื่อทำการใช้เทคนิคหรือสกิลเวทแบบไม่ชาร์จ จะสามารถทำการเปลี่ยนธาตุของตัว One Element Chain ได้อ่ะอันนี้ก็ต้องพูดถึงสกิลที่มันเป็นตัว One Element Chain หรือก็คือสกิลหากินหลักของตัวอาวุธ Techter เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือจะเป็นสกิลตัวนี้ ตัวสกิล One Element Chain นะครับ มันจะเป็นสกิลที่เมื่อเราทำการใช้เทคนิคหรือสกิลเวทแบบชาร์จเต็มนะครับ มันจะสามารถทำการเปลี่ยนธาตุของการโจมตีของอาวุธของเรากันได้ ซึ่งอันนี้ตามปกติแล้วเราจำเป็นต้องมีการชาร์จเทคนิคหรือสกิลไว้แบบเต็มๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้วยการมาของสกิลตัวนี้ มันเลยทำให้เราสามารถทำการเปลี่ยนธาตุได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสกิลที่ไม่มีการใช้ตัวแต้ม skill point กันด้วยนะครับ ก็คือสามารถทำการปิดเปิดได้อย่างฟรีๆ แล้วก็เราสามารถทำการเลือกสไตล์กันได้นะครับ ว่าเราจะทำการเปลี่ยนธาตุเนี่ยจากการที่กดสกิลเวทแล้วปล่อยเลย หรือว่าเราจะใช้วิธีการเนี่ยในการสแปมแต่การเปลี่ยนธาตุจะไม่มีการเปลี่ยนเราก็สามารถทำการนำสกิลตัวนี้ออกกันได้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่มีการใช้งานตัวแต้ม skill point กันเลยนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งว่าสำหรับใครที่จะใช้แบบตัวการเปลี่ยนธาตุแบบมีการชาร์จหรือไม่ชาร์จเนี่ยก็เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ
いけやとや。
แล้วก็อีกหนึ่งสกิลที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้น่าจะพูดกันนานนิดนึงนะ กับตัวสกิลที่มีชื่อว่า Techter Extra Field นะครับ จะเป็นสกิลที่มีผลเฉพาะกับ main class แล้วก็อาวุธของคลาส Techter เท่านั้นนะครับ ผลของมันก็คือเมื่อทำ action ตามที่กำหนดจะมีการมอบ buff effect ให้กับตัวเราและตัวละครอื่นๆ โดยรอบ โดยจะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือจะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast เพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการใช้งานตัวสกิล One Element Pursuit นอกจากนี้อีกหนึ่งตัวก็คือจะมีการเพิ่มการโจมตีพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลังจากที่เรามีการใช้งาน Photon Blast นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มกันทีละส่วนนะครับ เริ่มจากตัวสกิล One Element Pursuit ก็คือจะเป็นสกิลตัวนี้นะครับ มันคือสกิลที่อยู่ล่างสุดของตัว One Element Chain ก็คือถัดลงมาจาก One Element Chain เนี่ย ก็จะเป็น One Element Revolt แล้วก็ตามด้วย One Element Pursuit นะครับ มันจะเป็นอาการที่เราทำการโจมตีเก็บๆไปเรื่อยๆ และเมื่อเรากด action ค้างเอาไว้นะครับ มันจะเป็นการออกท่าเข้าไปพุ่งโจมตีศัตรู ซึ่งอันนี้มันต้องมีการใช้งานการเก็บเกจกันด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานไปปุ๊บ มันจะแสดงเอฟเฟกต์อันแรกของตัวสกิลใหม่ตัวนี้ ก็คือมันจะมีการสร้างวงสีม่วงขึ้นมารอบตัวละครของเรานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น buff ที่ให้กับทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนๆที่สามารถเข้ามาในวงสีม่วงอันนี้กันได้ โดยจะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast นะครับ เพิ่มขึ้น 2%ด้วยกัน ก็คือใครก็ตามนะครับ เข้ามาในวงนี้ปุ๊บ เพิ่มเกจ Photon Blast ทันที 2%ให้กับทุกคนกันเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะมีผลทุกครั้งที่เรามีการใช้งานตัวสกิล One Element Pursuit ก็คือเป็นการกด Weapon Action ค้างไว้ทำการระเบิดพลังออกมา 1 ที ก็สร้างวงม่วง 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็เพิ่มทีละ 2 2 2%กันไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราใช้งาน Photon Blast แล้ว มันจะมีการเพิ่มการโจมตีพิเศษเนี่ยเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าทำการใช้งาน Photon Blast ไปปุ๊บ มันจะเกิดเป็นวงสีทองขึ้นมานะครับ ใครก็ตามที่เข้ามาในวงนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อเราทำการโจมตีอะไรออกไปก็ตามนะครับ มันจะมีการโจมตีเนี่ยแถมเข้ามา มันจะเหมือนกับเป็นลูกศรที่มาแบบเสริมเพิ่มเติมเข้ามาแบบดื้อๆกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีกระสุนการโจมตีเนี่ยทั้งหมด 10 นัดด้วยกัน แล้วก็จะมีเวลาอยู่ทั้งหมด 45 วินาทีด้วยกันนะครับ ก็คือในช่วง 45 วินาทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีวงแสงนะครับ มาวนที่ตรงตัวละครของเราทั้งคนใช้และคนที่เข้ามาในวงสีทองอันนี้กันด้วยนะครับ คือทุกคนเนี่ยรับ damage พิเศษนี้ไปกันทุกคนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวสกิลนั้นยังมีการบอกว่าสามารถ stack จำนวนเนี่ยได้สูงสุด 100 นัดด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามี Techter ที่ใช้งาน Photon Blast หลายคนในพื้นที่เดียวกันนะครับ แล้วเราก็เข้าวงสีทองเนี่ยจะ 2 วง 3 วง มันก็จะมีการ stack กระสุนเนี่ยจากทีละ 10 ก็คือเพิ่มขึ้นไปทีละ 10 ไปเรื่อยๆ ก็คือจาก 10 เป็น 20 นัด 30 นัดนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถ stack เนี่ยได้สูงสุดไม่เกิน 100 นัดนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสกิลที่เป็นการ buff ให้ตัวคลาส Techter เนี่ยสามารถทำให้ทั้งตัวเองและเพื่อนๆโดยรอบเก็บเกจ Photon Blast ได้ไวมากขึ้น และเมื่อตัวเองใช้งาน Photon Blast ยังเพิ่มการโจมตีแถมเนี่ยให้กับทั้งตัวเองและเพื่อนๆต่อได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่มาช่วย support ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
Trial start.
แล้วก็ขอเพิ่มแถมอีกหนึ่งเรื่องด้วยกันนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวสกิลอันใหม่อันนี้ Techter Extra Field นั้น เราจะเป็นต้องมีการใช้งานตัวสกิล One Element Pursuit เนี่ยให้บ่อยๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวช่วยเหมือนกันนะ นั่นก็คือการ custom ตัว R Tech Art หรือก็คือ PA ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือตัว PA ของตัววุฒวานหนึ่งเดียวนั้นก็คือตัว Lapis Smash มันจะมีการ craft ที่มันเป็น type ที่ 3 นะครับ มันจะเป็นการที่จะเพิ่มตัวเกรดของตัว Y Element Pursuit เนี่ยให้เร็วมากขึ้น ถ้าหากว่าเรามีการใช้งาน PA ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่อยากจะใช้งานตัว Techter Extra Field Skill ใหม่ตัวเนี้ยได้บ่อยมากขึ้น เพิ่มเกรดฟรัมบาร์ให้กับตัวเองและเพื่อนๆได้เร็วมากขึ้นเนี่ย ก็อย่าลืมครับตัว PA ที่เป็น type ที่ 3 เพิ่มเติมกันเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดสกิลใหม่ทั้ง 2 สกิลที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาในครั้งนี้นะครับ อันนึงก็จะเป็นสกิลที่ทำให้ตัววุฒวานนั้นสามารถเปลี่ยนธาตุได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จสกิลไว้แบบเต็มอีกแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งสกิลนั้นก็จะเป็นสกิลที่เป็น buff พิเศษเพิ่มเติมให้กับทั้งตัวเราและเพื่อนๆโดยรอบเนี่ยมีการเก็บเกจฟรัมบาร์เร็วมากขึ้น 2%แล้วก็ยังเพิ่มการโจมตีพิเศษหลังจากที่ใช้งานฟรัมบาร์แถมเข้าไปอีกทีหนึ่งกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ให้คา Techter เนี่ยมีการ buff ที่ดีมากขึ้นได้เล่นขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีการปรับเปลี่ยนส่วนต่างๆ ที่ผมจะไม่ขอพูดถึงกันละกันนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากรู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการจะรู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างของคา Techter ในอัปเดตในครั้งนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีสกิลมาใหม่ มีการปรับสมดุลอะไรที่น่าสนใจเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน